สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนสเตอร์รถครับผม เป็นเวฟ110 U-Box ครับผม ท่านผู้ชม เวฟ110S ครับนี่ครับผมสเตอร์ราคาถูก175 บาทครับ สั่งจะมา Shopee ครับท่านผู้ชมปะเราก็จะทำการเปลี่ยนครับก็ไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นปีแล้วครับผมก็ สภาพโซ่นะครับผมอาจจะเสียแล้วครับผมผมจะให้ดูครับท่านผู้ชม นะครับ มันเสียหมดแล้วครับผมนะต้องได้ ทำการเปลี่ยนครับ ใส่มาก็เกือบปีครับผมสุดคุ้มครับก็ราคาถูกครับผมโอเคท่านผู้ชมปะเดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนเนาะว่าช่วงนี้ก็มืดฝนครับผมดูครับผม โซ่มันยืดครับเลยมันก็ไม่เข้าร่องฟันครับท่านผู้ชม ไปเราก็จะทำการเปลี่ยนครับ มาดูกันวิธีเปลี่ยนง่ายๆครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเนาะ ผมก็ใส่ถุงมือก่อนครับ ถุงมือ เป็นเบอร์12ครับ ก็เป็นเบอร์12เดี๋ยวช่วงแรกผมจะ ถอดสลักก่อนครับ อยู่ในนอกสลัก หายากครับ แล้วก็ใช้ไขควงปากแบนครับ ไขออกไป หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเอาไว้นี่ก่อน โอเคครับผม พอดีเลยครับท่านผู้ชม เราแค่ใส่น็อต เข้าที่ครับเหมือนเดิม4ตัว มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับผม ต้องระวังอันตรายครับต้องใส่ถุงมือครับ เพราะว่าพวกสเตอร์มันคมครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ได้ถอดพวกสเตอร์หน้าออกแล้วครับผมเปลี่ยนเป็นชุดเลยครับผมตอนนี้เราก็จะมาใส่ข้อต่อครับ มาใส่ข้อต่อครับผมทีนี้เราก็ต้องคลายหางปลาออกก่อน ทำง่ายๆครับผมนี่ครับผม ออกไป นี่ครับเป็นข้อต่อครับนี่ เอามือเปล่านะ ข้อต่อ นี่ครับผม พอดีครับ เอามืออาจจะดำหน่อยครับผม ครับง่ายๆครับผม เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ครับ พอดีครับ พอดี2ขีดแล้วก็มีขีดนี่ให้บอกครับผมขีดตั้งโซ่ครับ นี่2ขีดครับพอหนึ่ง2ขีดถ้ามันเสมอกันครับผมก็เราก็ ขันเลย ไม่ต้องรีรอครับ ฝั่งนี้ฝั่งขวาผมเป็นเบอร์17ครับฝั่งนี้ก็เป็นเบอร์14ครับ ผมจะขันอันเดียวนี่แหละ ก็ได้ครับ14ครับ ง่ายๆขันพอให้ตึงมือครับไม่ต้องขันให้ แบบ ไม่ต้องขันให้น็อตขาดนะครับผมขันพอความรู้สึก อ๋อ หางปลาก็เบอร์10ครับขันพอตึงๆครับ เปีย เตรียมรวม โอเคครับผม เราแค่ประกอบเนาะ ประกอบใส่เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ก็ คลิปนี้ก็มี โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็แค่ประกอบก็ เป็นที่เรียบร้อยครับแล้วเราก็มาใส่ที่ประกอบเหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิม ประกอบอก็ประกอบเข้าครับผมครับ ก็เราก็ใส่โซ่แบบง่ายๆท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง ตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมคลิปนี้เราก็ ไม่เอา รายได้เนาะเอาแบบสนุกสนานก่อนเนาะผมก็ชอบคนหนึ่ง ชอบคนที่ถ่ายคลิปครับ ก็ แรกก็มันมีของ รายได้เข้ามาครับเลยผมก็ ไม่เอาท่านผู้ชมเราก็อยากแบบ ทำเก็บความทรงจำเนาะ ผมความทรงจำที่เราก็ได้ทำมาว่ากี่คลิปก็มี พันกว่าคลิปครับผมที่ผมทำอยู่ครับผม บางทีผมก็ แบบไงล่ะ เปิดสร้างรายได้ก็เปิดได้แล้วครับผมแต่ผมก็ ไงล่ะเอาแบบทำแบบ ที่เราชอบก่อนเนาะถึงมีรายได้มันมีรายได้เข้ามาผมก็ภูมิใจเนาะที่ผม แบบได้ทำสิ่งที่ผมทำครับผมก็ พูดง่ายครับผม คลิปนี้อาจจะเป็นความทรงจำเนาะ เดี๋ยวเรา จะมาดูช่วงที่เราแก่เนาะท่านผู้ชมเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย